โอ้เตรียมพร้อมกันเต็มที่เลยนะครับสำหรับการขับไล่ Velkhana นะครับ นี่มีปืนใหญ่นี่คือเตรียมกระสุนปืนเต็มไปหมดเลยเนอะ ตอนนี้เซเรียนาคือคึกคักมาก เพลงก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับเนี่ยตรงนี้มีกระสุนปืนใหญ่ด้วย อืมตัวผมเองก็เตรียมพร้อมมาเต็มที่นะครับ แน่นอนว่าใช้อาวุธธาตุไฟเหมือนเช่นเคย เพราะ Velkhana แพ้ธาตุไฟเนอะ อ่า quest วันนี้จะเป็นการขับไล่ Velkhana ที่จะเข้ามาบุก
気をつけて。
เซเรียนานะครับ ซึ่งคราวนี้ก็จัดเป็นศึกนัดที่สองเนอะระหว่างเรากับ Velkhana นะครับ คราวที่แล้วที่เราเจอกันที่ Elder Recess นะก็สู้ไปได้แค่แป๊บเดียว พอ Velkhana แปลงร่างปุ๊บก็เราก็โดนพัดกระเด็นแล้วก็ Velkhana ก็หนีไปเลยเนอะ อ่า อ่า ใช่ quest นี้จะเป็น quest แรกที่เราได้มาที่ arena นี้นะครับ
急いで、あっち。
โอ้ Velkhana มาบุกถึงที่แล้ว มีใครสักคนกำลังสู้อยู่แล้วคนหนึ่งก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่นะครับ เตรียมตัว Dragon Racer ให้เร็วที่สุด อ่า อ่า ไอ้นี่น่าจะ Huntsman ใช่ไหม โอ้ รับมือกับ Velkhana อยู่เนอะ
先生が抑えてくれている。弾を込めろ。
ระหว่างที่ Huntsman กำลังรับมืออยู่ก็ให้รีบ เตรียมพร้อมให้เร็วที่สุด เออเฉียวหัวไปนิดหนึ่ง เพราะ ไอ้ท่านี้ชื่ออะไรนะ เฮนสปลิตเตอร์หรืออะไรประมาณนี้ อะ ไม่อยู่ ผ่าน้ำแข็ง โอ้ เวลคาน่าเองก็ใช่ย่อย เร็วเข้า โอ้
先生、弾込め終わりました。撃てます。
เตรียมกระสุนเรียบร้อยแล้ว พร้อมจะยิง ยิงเลย ฮันส์แมนโดนหนักพอสมควร ยิง เออ barricade โอ้ barricade กันไว้ระหว่างเตรียมตัวในการยิงรอบที่สองนะ แล้วก็จะได้ปกป้องฮันส์แมนด้วย เรามาถึงที่ละ ขอโทษที่ช้า เป็นไงมั่ง คุณปู่ อาจารย์ก็ ไอ้นี่เหมือนจะเรียกฮันส์แมนว่าอาจารย์นะ
時間を稼げ。それがお前のなすべきことだ。
โฟกัสกับการ โฟกัสกับการชี้นำการสั่งการนะ
激流工法を組み上げるまでに時間が必要だ。
ต้องการเวลากว่าที่
防御壁を守りきってくれ。
Dragon Racer จะใช้งานได้
リベルカーナがどれほど危険かを知るお前だからこそ頼みたい。
นายที่รู้ว่าเวลคาน่าอันตรายแค่ไหนนั้น
お前たちは組み立てを手伝ってくれ。
อยากจะฝากการรับมือไว้
一刻も早く完成させるんだ。
แล้วคนอื่นก็ไปช่วยการเตรียมตัวจริงๆอยากให้คนมา
はい。ここで奴を押し返す。
ช่วยรับมือเวลคาน่ากับเราสักหน่อย
セリアナを守るんだ。何としても切り抜けるぞ。
แต่ต้องผ่านไปให้ได้ เออ ให้แนวหน้าเป็นแค่มนุษย์หนึ่งกับแมวหนึ่งนี่ค่อนข้างสาหัสเหมือนกัน
防御壁を破壊させるな。激流工法完成まで足止めするぞ。
อืม ให้เราถ่วงเวลาเวลคาน่าไว้ไม่ให้ทำลาย
大砲援護隊配置完了。
barricade
高速バリスタも準備完了。
อ๋อ มีคนยิง ballista ได้
まずは奴をひるませろ。ひるんだらバリスタで拘束するぞ。
ถ้าล้มเมื่อไหร่ก็จะเอา ballista ยิง
高速は俺たちに任せるっす。
อือ
激流後方の完成を急ぎます。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมกินข้าวลืมกินข้าว
防御壁を守ってください。
เลือดนิดเดียว ลืมกินข้าว เรากลับแคมป์ไปกินข้าวก่อนได้ไหม เตรียมนู่นเตรียมนี่มาพร้อมเลยแต่ลืมกินข้าว ขออนุญาต ฝากคนอื่นรับมือไปก่อน เออ เออ กินข้าวไม่ได้เหรอ อ๋อ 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 ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ ภาคไลฟ์มันกินข้าวในแคมป์นะ แต่ว่าภาคนี้กินข้าวตรงนี้เนอะ ก็ว่าอยู่ว่ามาถึงปุ๊บ ทำไมดูเลือดน้อยๆ แล้วก็ยังไม่ได้กิน buff อะไรเลย hot drink ด้วย ฝากคนอื่นรับมือเวลคาน่าไปก่อนครับ อ๋อ แต่เลือด barricade โผล่ เลือด barricade โผล่ เสียเวลามากไม่ได้ เฮ้ย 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 เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นดิพี่ ทีมสองทีด้วย จำได้อยู่ เอ้ย กินไอ้นี่ไปยัง ยังไม่ได้กิน armor skin เลย เฮ้ย รอเวลคาน่ามาก่อน แล้วก็จริงๆถึงบอกว่าถ่วงเวลาแต่สุดท้าย quest นี้ก็เหมือนว่าเราจะต้องทำ damage ให้ถึงจุดหนึ่งถึงจะผ่านอยู่ดี ก็ก้อนหงก้อนหินมีไหม จริงๆ stage เนี้ยมีของเล่นเยอะพวกอาวุธต่างๆ ไอ้นี่ก็ใช้ได้ถ้ายืนได้โดยที่ไม่โดนเวลคาน่ากัดนะ ฮู้ ยังไม่ได้โจมตีสักครั้งเลย ยี่ เข้าตรงนี้ไป อ๋อ ชน ชนอะไรไม่รู้ น่าจะชนปืน ปืนพังเลย ไม่เป็นไร ยังไงก็ไม่ได้คิดจะใช้อยู่ละ ขอหัวอีกสักรอบสิ เอ้ย หาง หาง สองรอบ พ่นน้ำแข็งตรงแล้วพ่นข้างด้วยไหม อู้ มาสักใกล้เลย เคเค สู้ได้ สู้ได้ รอบที่เราเราก็สู้ได้ ถ้ามันแปลงร่างแล้วน่าจะโหด ไม่น่าจะแหละ น่าจะโหด ยังไงก็โหดมาก อันนี้ อันนี้ร่างแปลงเรียง อันนี้น่าจะร่างแปลงแล้วปะ เหมือนมีน้ำแข็งคุมแล้วอะ เพราะมีมงกุฎแล้ว ใช่ พ่นข้างด้วยไหม ไม่ โอ้ อุ๊ย วันนี้ใส่ Ice Resistance Level สาม มานะครับ ฉะนั้นเราไม่ร่วงง่ายๆกับน้ำแข็งมัน อี แต่ว่าไอ้นี่หมดเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้หยิบของในกล่องมาด้วยเมื่อกี้รีบกินข้าวรีบออกมา เพราะมันเล่นโผล่ quest ตรงนี้เลย จริงๆจับโขกอีกสักรอบก็พอได้อยู่ถ้ามีก้อนหิน มาละ สลิงเกอร์มาละ Dragon Pod ด้วย Dragon Pod จำได้ว่าค่อนข้างมีผลกับพวก ไอเนี่ย Elder Dragon ได้ดี ไม่โดนหัว เข้าไปทางนั้น แล้วก็เข้ากำแพงไป เออ จะได้ซัดลำตัวหน่อย หัว น้ำแข็งที่หัวเหมือนแตกแล้วปะ ใช่ หน้าตาเปลี่ยนไปละ อี หาง เอ็น แต่น้ำแข็งนี่ค่อนข้างเกะกะเลย อู้
その調子で攻撃を続けてくれ。
โอ้ โหโหโห ทำได้ดีมาก ให้อย่างนั้นต่อไปเรื่อยๆ อืม แต่จริงๆเราแค่ ถ้าตาม ถ้าตามเนื้อเรื่องจริงๆคือเราแค่ยื้อเวลาไว้ไม่ให้มันโจมตี barricade จนกว่า ไอ้ Dragon Laser จะเตรียมเสร็จ แต่คิดว่ายังไงก็ต้องตาม Game แล้วเนี่ย ยังไงก็ต้องโจมตีถึงจุดหนึ่งอยู่ดี ยี่ น้ำแข็งเต็มไปหมดเลย อู้ แต่ก็นะ ไม่เป็นไร เราอยู่กับมันนานๆได้ ขอแค่ไม่ตาย อี อี กินยาสิ กินยา เออ กินยาเพิ่มอีก อู้ หาง กิ้งแมวอยู่ แผลก็เหมือนหายหายไปแล้วปะ แต่ก็ไม่ได้มีจังหวะให้เปิดแผลเพิ่มเติมเลย ทำอะไรวะ อี เออ เจ็บครับ เจ็บ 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 อี อี เมื่อกี้คนจะหลบข้างตั้งแต่แรก เจ็บครับ
イベルカーナの体力減少十分。だいに陣行くぞ。
อ๋อ
ガンナー隊
เตรียมรอบที่สองเหรอ
突撃っす。
เดี๋ยว เดี๋ยว barricade เลือด barricade หายไปละ
一斉攻撃だ。
โอ้โอ้
ひるめ。
โจมตีกันเต็มที่แต่ว่าเดี๋ยว เรายังหยิบของอยู่เลย
ひるんだ。高速弾いけ。
イベルカーナの高速成功。
โหโห โอ้
激流航法の組み立て完了。
ล็อก อีเวลคาน่าไว้สำเร็จ
あとは燃料を装填するのみです。
ดราก้อนเรเซอร์เตรียมพร้อมเสร็จแล้วเหลือแค่ใส่
非戦闘員は避難を。あんた、
อะไรสักอย่างให้ให้เราใส่ใช่ไหม
激流航法はこっちだ。
แต่เราเข้าไปข้างในไม่ได้ปะ เดี๋ยว barricade เปิดเหรอ
高速が解ける前に燃料を装填するぞ。激流航法はキャンプの向こうだ。
เออ ใช่แคมป์ฝั่งนู้น อ๋อ เราเดินผ่านแคมป์ไปได้เหรอ อืม ยัง ยังไม่ได้กินข้าวเพิ่มเลย
アイルーが見えるか。あそこが激流航法の燃料置き場だ。
ฮะ ให้ไปทางนั้น อ่า
あとにかい燃料を装填すれば完了です。
俺はバリスタで足止めする。みんなあと一息だ。行くぞ。
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เราต้องเอา เขาเรียกว่าอะไร พูด เอาถ่านไปใส่ตัว Dragon Laser เนอะ Dragon Laser ถ่านอยู่ไหน อยู่ตรงไอรูเมื่อกี้เหรอ ถ้าไอรูเมื่อกี้อยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ คือด่านปกติมันจะอยู่ข้างบนบนไง แต่อันนี้อยู่ฝั่งนี้เหรอ เมื่อกี้เห็นไอรูอยู่ตรงนี้ เออ ปูปู เป็น Hunting Horn ไหม ถ้าเป็น Hunting Horn จะช่วย buff เราให้หน่อย แต่ว่า ไม่หนาวเหรอ ไม่ได้กิน hot drink นะเนี่ย เอฟเฟกต์ hot drink ไม่อยู่แต่ว่า stamina ไม่เห็นจะนั่นเลยลดลง เออ
燃料の装填を急げ。奴の動きに気をつけろ。
อืมอืมอืมทางนู้นจิ้ม barricade มาละ
司令官、防御壁の耐久値が限界です。
โอ้ barricade barricade ใกล้พังแล้วไม่จริงหรอกเมื่อกี้ยังเหลือเลือดเยอะอยู่เลย
防御壁が突破されたぞ。
ฮะ เข้ามาแล้วเหรอ เข้ามาแล้วจริงด้วย
燃料の装填を急げ。奴の動きに気をつけろ。
เอ่อ ให้รีบใส่แบตให้ Dragon Laser ทำไมเมื่อกี้ไม่ใส่แบตกัน อ่า ใส่เรียบร้อยแล้ว พี่ขึ้นมาข้างบนทำไมล่ะพี่ ไปอยู่ข้างล่าง ลงมาตรงนี้ใครมียิงอะไรล็อกมันไหม ไม่งั้นมันตามเราเรื่อยๆ
燃料装填完了。
เออ
起動スイッチ準備よし。
จุมบียังไม่ยศครับ น่าจะได้
高速成功。激流航法を撃て。
เออ สวย ทีมเขาหลักกลางตัวเลย อีแต่ดราก้อนเลเซอร์ก็พังเหมือนกัน เป็นไง ที่แน่ๆคือไม่ตาย อ๋อ ไม่ตายแต่ไม่สู้แล้ว หนีก่อน กลับบ้านไปนอนก่อน อย่างน้อยเราไล่สำเร็จ
先生は？
案ずるな。
อาจารย์เป็นไงมั่ง
あれ式でくたばる男か。
ไม่เป็นไร ทางนู้นน่ะ ไม่ใช่คนที่จะล่วงง่ายๆจากงานแค่นี้
よく切り抜けたな。
ああ、
เธอทำงานผ่านได้ดีมาก แต่ว่า
切り抜けただけだ。
มันยังไม่จบดี
みんな
ทุกคน
よくやってくれた。
ทำได้ทำได้ดีมากวันนี้
聞いてくれ。
ฟังทางนี้หน่อย
イベルカーナを退けることはできた。
เราไล่เวลคาน่าไปได้แล้ว
だが奴が次にいつ暴れ出すかはわからない。
แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันจะกลับมาโจมตีอีกเมื่อไหร่
急がないと危険だ。
เราต้องรีบ
奴の居場所は
จู่โจมมัน
渡りの凍て地奥だ。
รังของมันอยู่ที่ฮอลฟอสรีช
追撃の任を精鋭たちに託す。
ฉะนั้นเราจะเข้าไปจู่โจมมันถึงที่ อืม พอถึงตรงนี้ก็เดากันได้แล้วว่า quest หน้า คือการสู้กับมันโดยตรงนะครับ
まったく、お前はすごいな。
อืม เองนี่สุดยอดเสมอเลย ขอบคุณที่ช่วยปกป้องเซเลน่า แล้วก็ปกป้องทุกคนด้วย ไม่สามารถขอบคุณหน่วยที่ห้าได้เพียงพอเลย ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเวลคาน่าอยู่ที่ไหน อยู่ใน Hoarfrost Reach เนอะ อืม ตอนนี้ก็ได้แปะ quest ที่เพื่อสำหรับ hunter ระดับ top ๆเนอะ ซึ่งแน่นอนว่าเธอก็ด้วย
無事戻ってこよう。
ให้เราเตรียมพร้อมแล้วก็ไปจัดการกับเวลคาน่า แล้วก็อย่าลืมว่าให้กลับมาอย่างปลอดภัยด้วยนะครับ ไม่งั้นทางนี้คงเป็นบ้าแน่ๆ อืม
イベルカーナと真っ向勝負です。
อืม quest ต่อไปจะเป็นการซัดกับเวลคาน่าโดยตรงแล้วนะครับ
あとは野となり山となれ。
เอ่อ Elder ตัวแรกของไอซ์บอลนั่นเอง แล้วก็ยังเป็นเรือธงของภาคนี้ด้วย แน่นอนว่าโหดไม่น้อยเลยนะครับผม